อันนี้มันก็เลยมีคนไปวิจัยค่ะว่า เอ๊ะในงานสาธารณสุขคนไทยเราเนี่ยทำไมมันอยู่ไปอยู่ไปโรงพยาบาลยิ่งเยอะขึ้น ร้านยายิ่งเยอะขึ้น ถ้าการสาธารณสุขดีเราน่าจะมีพอประมาณไม่ต้องขยายก็น่าจะพอมั้ง อันนี้ส่วนหนึ่งมันมาจากความรู้ความเข้าใจในการดูแลสุขภาพตัวเองเบื้องต้นด้วยนะคะ ถ้าทุกๆคนพึ่งพาแต่ระบบสาธารณสุขโดยตัวเองไม่ดูแลไม่ป้องกันเลย มันก็ส่งผลให้บุคลากรไม่เพียงพอค่ะ นะคะมันก็เลยมีคนไปทำวิจัยด้านบนนี่แพทย์คิดว่ามันเป็นเรื่องเป็นพื้นนะคะแต่สิ่งที่น่าสนใจก็คือ เขาบอกว่าคนที่ทำแบบสอบถามเนี่ย 98% รู้ดีค่ะว่าการออกกำลังกายนะมันช่วยเรื่องสุขภาพ ช่วยให้ดูอ่อนกว่าวัยช่วยให้ทำไมฮะยังดูหน้าตาสดใสนะคะมีพลังชีวิต แต่ปรากฏว่ามีเพียงแค่ 48% ค่ะหรือประมาณครึ่งเดียว ที่ทำและลงมือจริงค่ะคือเรารู้แต่เราไม่ทำค่ะคนส่วนใหญ่ คือรู้แต่ไม่ทำคือเมื่อไหร่ที่เราจะเริ่มอะไร ใหม่ๆค่ะมันจะยากเสมอ แต่เมื่อเราได้ทำแล้วค่ะแล้วทำต่อเนื่องค่ะเราจะรู้เลยว่ามันมีประโยชน์มากๆนะคะอย่างเช่นพี่โต่งใช่ไหมคะที่เรียนโยคะแล้วก็พี่อีกคนนึงพี่มนัสสินีพี่หมวยใช่ไหมคะที่บอกว่าเรียนร้องเพลงอย่างเงี้ยเป็นต้น มันต้องเกิดจากการฝึกฝนการเก็บชั่วโมงบิน ที่จะทำให้เราเข้าใจว่าเราจะใช้ จะออกแบบการออกกำลังกายยังไงจะดูแลสุขภาพการกินการอยู่การนอนอย่างไรให้มันเหมาะสมกับ การใช้ชีวิตของเรา นะคะ ตอนนี้นะคะ มันมีวิธีการเยอะมากตอนนี้ขอถามทุกท่านว่า มีรองเท้าผ้าใบกันไหมคะ
มี
มีกันทุกท่าน มีใครไม่มีไหมคะ เงียบแปลว่ามีทุกคนเนาะ มีใครได้ใช้งานมันบ้างจริงๆไม่ใช่แค่ใส่เดินเที่ยวทำงาน มีใครได้ใช้งานมันบ้างคะ
ใช้
ตอบ
มี
อยู่ค่ะ
ไม่ใช้
ขออนุญาตตอบเลขหนึ่งมาในแชทได้ไหมคะเพราะว่าบางทีพอตอบเป็นเสียงแล้วมันชนกัน มีใครบ้างมีใครบ้าง ขอเป็น ตอบเป็นเลขหนึ่งเข้ามานะคะว่าถ้ามีนะคะแล้วก็ตอบเป็นสองนะคะว่าไม่มี นะคะ ตอบหนึ่งนะคะมี สองไม่มีนะคะลอง ตอบเข้ามานิดนึงนะคะ โอเคคุณพลเสร็จหนึ่งพี่โตงหนึ่ง นะฮะ คุณมาลินีหนึ่งโอ้ใช้ทุกคนเลย แล้วพี่หมวยล่ะคะพี่หมวยแล้วก็ คุณ วิจิตรพรใช่ไหมคะ คุณวิจิตรพร
ค่ะ
มีรองเท้าผ้าใบไหมคะ
มีค่ะ
ได้ใช้ประโยชน์นอกจากการเดินเที่ยวเดินห้างไหมคะ
อ๋อส่วนใหญ่จะว่ายน้ำอะค่ะ
อ๋อโอเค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 ถ้างั้นก็ยังมีกิจกรรมอื่นนะคะโอเคสุดยอดเลย เพราะฉะนั้นนะคะไม่ว่าจะเป็นรองเท้าผ้าใบ ชุดว่ายน้ำ ไม้แบดไม้ปิงปอง เล่นกิจกรรมอื่นๆนะคะ กิจกรรมเหล่านี้เนี่ยค่าใช้จ่ายสูงไหมคะ อาจจะหลักพันหรือหลักหมื่นใช่ไหมคะ ซึ่งในราคาหลักพันหลักหมื่นเมื่อเทียบกับค่าใช้จ่ายที่เรามีความเสี่ยงที่จะต้องป่วยเป็นโรค กลุ่ม4โรค กลุ่ม3โรคหลักๆแต่โรคที่แพทย์อยากจะเน้นก็คือโรคเกี่ยวกับกลุ่มหลอดเลือดสมอง ค่าใช้จ่ายเนี่ยเป็นหลักแสน แต่ถ้ารวมทั้งปีที่เราจะต้องเสียค่าใช้จ่ายต้องมีคนมาดูแลเนี่ยบางทีอาจจะเป็นปีละล้าน นะคะกับการที่เราลงทุนตรงเนี้ยอย่างพี่วิจิตรพรเนาะไปว่ายน้ำพี่หมวยมีไปว่ายน้ำอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็ไปเข้ายิมแล้วร้องอ๋อแต่ไม่ได้ร้องเพลงเหมือนอีกท่านนึงนะคะ อย่างคุณพลาเสร็จพี่โต คุณมารินีก็น่าจะได้มีใช้ในการออกกำลังกายอาจจะเดินสายพานนะคะหรือจะมีไปวิ่งมินิมาราธอนใช่ไหมคะอย่างที่ว่ากันไปกิจกรรมเหล่านี้นะคะเราสามารถปรับแต่งให้เหมาะกับวัยได้เยอะมากและตอนนี้ก็มีสื่อเยอะในการที่จะสนับสนุนส่งเสริม นะคะไม่ว่าจะเป็นของสสสเองในกลุ่มของอสมก็เองก็ตามนะคะ อย่างอันนี้ก็คือรำมวยจีน ทราบว่าที่บ้านปันรักมีไหมคะมีการสอนรำมวยจีนไหมคะ
เห็นบอกจะเปิดอะค่ะยังไม่รู้ว่ายังไงเลยค่ะ
โอเค อย่างการรำมวยจีนเนี่ยแพทขอเล่านิดนึงแล้วกันนะตอนแพทไปทำงานที่เมืองจีน เป็นประสบการณ์ที่ดีมากๆเลยเพราะว่าสวนสาธารณะของเขานะคะทุกๆพื้นที่ที่แพทเคยไปไม่ว่าจะปักกิ่งเซี่ยงไฮ้ เซินเจิ้นเนี้ยนะคะสวนสาธารณะของเขาเนี่ยจะมีคนจีนมาใช้บริการเต็มที่เลยค่ะ แล้วก็จะมีคนมาลำพัดบ้างรำมวยจีนบ้างรำดาบบ้าง ไม่ทราบมีเสียงแทรก <laughs> โอเคไม่เป็นไรนะ ก็แต่มันมีลักษณะที่แบบเขาเอื้อเฟื้อกันนะคะเหมือนกับไปสวนลุมบ้านเราอะค่ะแพทย์ลองไปขอเขานะคะว่าขอเรียนลำพัดได้ไหมเขาก็ยินดีนะคะแนะนำเรานะคะซึ่งตรงนี้ ในกรุงเทพสวนสาธารณะที่มีกิจกรรมอย่างนี้ค่อนข้างเห็นชัดเลยก็คือ สวนจตุจักร นะคะสวนลุมแล้วก็สวนสาธารณะที่เป็นของเขตอะค่ะ อย่างแต่ละเขตจะมีสวนสาธารณะของเขตใช่ไหมคะอย่างแพทใกล้บางแคก็จะมีสวนบางแคพิลมเขาก็จะมี stadium มี indoor นะคะมีอาคารที่เขาจะ จัดคอร์สสำหรับคนสูงวัยนะคะมีว่ายน้ำก็มีเล่นดนตรีก็มี มีเรียนปิงปองเรียนร้องเพลงหลายอย่างเลยค่ะโยคะเขามีนะคะอย่างคนที่มีปัญหาเรื่องปวดเข่าปวดขาเขามีกิจกรรมกายภาพบำบัดในสระว่ายน้ำด้วยนะคะ
อืม
พาออกกำลังในสระก็มีนะคะ
ค่ะ
และอันนี้ก็โรงเรียนผู้สูงอายุส่วนใหญ่ก็จะไปจัด ต่างจังหวัดอย่างสมาคมบ้านปันรักจริงๆก็เรียกได้ว่าเป็นโรงเรียนผู้สูงอายุนะคะว่าสอนทั้งภาษาสอนไอที สอนกิจกรรมทุกอย่างที่ส่งเสริมสุขภาพในระยะยาวนะคะ ซึ่งอย่างการรำวงนะคะมีงานวิจัยนะคะ รองรับว่าการรำวงพื้นๆบ้านๆเราเนี่ยช่วยพัฒนานะคะ ทั้งร่างกายและก็จิตใจแล้วก็ส่งเสริมนะความสัมพันธ์ระหว่างชุมชนด้วยนะคะได้ผลที่แบบครอบคลุมมากๆนะคะ แล้วก็อีกกิจกรรมนะคะสำหรับคนชอบเที่ยวนะคะ ซึ่งตอนนี้เรียกได้ว่าเริ่มเป็นที่นิยมมากขึ้นจากสื่อจากอะไรหลายๆอย่างที่เขาทำออกมานะอย่างคู่แรกนะคะที่เป็นชาวต่างชาติเนี่ย คนผู้ชายนี่เคยเป็นนักขับค่ะนักขับรถแข่ง พอเขาสูงวัยเขาก็ชวนภรรยาเขามาเที่ยวเมืองไทยแล้วก็เช่ารถขับค่ะในคลิปก็จะบอกมีความสุขมากว่า คนไทยน่ารักยิ้มง่ายนะคะเอื้อเฟื้อนะคะ แล้วก็ส่วนอีกคู่หนึ่งก็คือคู่รักรถบ้านอันนี้ก็เสิร์ชดูใน YouTube ได้นะคะก็เป็นอีกคู่ที่น่าสนใจว่า ตัวภรรยาเองป่วยนะคะเป็นโรคเกี่ยวกับโรคกลุ่มเรื้อรังนี่แหละค่ะ นะคะแล้วสามีเนี่ยบอกโอ้ถ้าฉันดูแลอยู่อย่างนี้ที่บ้านคงจะไม่ไหวนะคะเลยเอารถกระบะตัวเองค่ะมาดัดแปลงให้เป็นรถบ้านแล้วก็พากันไปเที่ยวค่ะ แล้วพอสื่อไปทำเนี่ยโอ้โหทั้งคู่สดใสมากๆเลยแล้วก็เป็นตัวอย่างที่ดีด้วยนะคะ ตอนนี้เรามาส่วนของเนื้อหาเน้นๆแล้วค่ะว่า แพทจะให้ทำง่ายๆไปนะคะว่าหลัก3ต่อโรคไม่มานะคะหลัก3ต่อโรคไม่มาคืออะไร ปกตินะคะก่อนที่เราจะไปสู่โรคเรื้อรังที่มันรุนแรงจนถึงกระทั่งเป็นเกี่ยวกับโรคเกี่ยวกับระบบ หลอดเลือดระบบสมองเนี่ยซึ่งในผู้สูงวัยมักจะเกิดขึ้นได้นะคะ มันจะมาจากอาการเบื้องต้นก่อนคือการตึง อาการชา หรืออาการปวด ใหม่ๆก็คือตึงก่อน อย่างเช่นคุณพาราเซต ก่อนที่จะมาถึงไหล่ติดเนี่ยต้องตึงมาก่อน อาจจะมีชาร่วมด้วย แล้วก็ไม่สนใจไม่รู้มันคืออะไรนะคะยังคงทนทำงานกันต่อไปจนกระทั่งมันปวดและยกแขนไม่ขึ้น จึงมาปรึกษานักกายภาพ ใช่ไหมคะ
ค่ะ
อันนี้ต้องการจะให้เป็นตัวอย่างนะเพื่อที่จะให้แบ่งปันกันเนาะเราจะได้ช่วยกัน
คิดว่าปวดแล้วเดี๋ยวก็หายแต่มัน
นี่แหละค่ะนี่คือสาเหตุที่เหมือนกับเราขับรถอ่ะเราเล่นขับตั้งแต่กรุงเทพถึงเชียงใหม่ไม่พักรถอ่ะ มันจะไหวไหมคะ แล้วเราใช้ร่างกายอย่างเงี้ยมากี่ปี
ค่ะ
ใช่ไหมคะ มันก็ค่อยๆสะสมแต่ตอนนี้ปกติร่างกายเรามันมหัศจรรย์มากค่ะ แพทให้นึกอย่างนี้แล้วกัน ทำไมเราโดนมีดบาด ถ้าแผลไม่ใหญ่ เราไม่เห็นต้องไปหาหมอเลยมันก็ติดดี เพราะว่าร่างกายมันสร้างเซลล์ใหม่ทุกๆ7วันอยู่แล้ว จากการหายใจการกินน้ำกินอาหาร มันเป็นธรรมชาติที่เขา รักษาตัวเองอยู่แล้ว นะคะ เพียงแต่ว่าถ้ามันเป็นแผลลึกแผลใหญ่เราก็จำเป็นที่จะต้องหาหมอเพราะว่าไม่เอาเราจะเลือดหมดตัวซะก่อนนะคะก็ต้องเย็บต้องห้ามเลือดกันอันนี้ก็คือถ้ามันฉุกเฉินหรือมันหนักจริงๆเราจึงค่อยไปพบแพทย์หรือพบกายภาพบำบัดนี้เป็นต้นนะคะ อันนี้สาเหตุนะคะมันจะมาจากอะไรมันมาจาก3ต่อค่ะ3ตอนนี้คือ ตึงจากกล้ามเนื้อเส้นเอ็นค่ะ ตึงจากกล้ามเนื้อเส้นเอ็นจากการใช้งานจากพฤติกรรมจากอุบัติเหตุ นะคะ จากสาเหตุหลายๆสาเหตุมันจะเริ่มที่ตึงก่อน พอตึงแล้วเราก็เฉยเราไม่ดูแลมันไม่ได้เอารถไปเข้าอู่เราก็ไม่ได้เอาร่างกายไปหาหมอนวดไม่ได้ไปหาหมอไม่ได้ไปปรึกษาใคร มันก็จะค่อยๆมามีชาร่วมด้วย นะคะ พอมีแล้วยังเฉยอยู่อีกมันก็จะเริ่มมาปวด นะคะไอ้ตัวนี้แหละกล้ามเนื้อมันเกิดจากการหดรั้ง พอหดรั้งมากๆเนี่ยมันจะไปรัดหลอดเลือดเหมือนท่อน้ำใช่ไหมคะ กับเส้นประสาทก็เหมือนท่อน้ำอันเนี้ยมันจะแทงไปตามกล้ามเนื้อเส้นใยเลยค่ะเนี่ยเหมือนมือแพทเนี่ยนะคะมันแทงไปในเนื้อกล้ามเนื้อมัดๆนะคะ เหมือนถ้าใครทำอาหารทำกับข้าวเวลาเราหั่นเนื้อหมู เนื้อไก่ ทำไมมันยังมีเลือดถ้ามันเพิ่งตายใหม่ๆเพราะว่ามันมีเลือดไปตามทุกอนูของเซลล์ของกล้ามเนื้อเลยค่ะ ตอนนี้พอกล้ามเนื้อเราใช้งานหนักๆใช้งานมากๆเนี่ยมันรัดตัว พอมันรัดตัวปุ๊บมันจะค่อยๆบีบค่ะ เหมือนบีบสายยาง พอมันบีบน้ำมันก็ไหลน้อยมันก็ไหลช้า นอกจากการใช้งานแล้วก็มาจากพฤติกรรมอีก ใครที่กินเก่งกินเยอะจนเริ่มมีไขมันสะสม ในหลอดเลือดนะคะมีคอเลสเตอรอลนะคะมีโรคอ้วน ตัวนี้ก็จะค่อยๆทำให้หลอดเลือดตัวนี้ ที่มันเคยใหญ่เท่านี้ค่อยๆตีบลง เพราะมีไขมันไปเกาะที่ผนังหลอดเลือด และยิ่งประกอบกับการใช้งานอีก ทำงานไม่รู้วิธีบริหารไม่รู้วิธีจัดการร่างกาย มันก็จะส่งผลไปให้ยิ่งตีบพอตีบนานๆเรายังเฉยไม่ทำอะไรมันไปสู่ภาวะตัน นะคะมันก็จะส่งผลให้เกิดอาการเหล่านี้ขึ้นมาคือตึงชาแล้วก็ปวด ตอนนี้ในงานกายภาพบำบัดจะช่วยอะไรได้ ก็คือให้เรากลับมาเช็คร่างกายเราก่อนค่ะก่อนที่เราจะไปถึงภาวะวิกฤต ภาวะปกติมันจะมีค่าเฉลี่ย ให้เราพอทราบว่าถ้าเราจะเป็นผู้สูงวัย ที่เป็นกลุ่มเกษียณสุขมีคุณภาพเนี่ยอย่างน้อยเราควรจะทำได้ประมาณเท่านี้และให้รักษาระดับเอาไว้ ก็จะส่งเสริมให้เราเนี่ย ได้ นะยาชะลอวัยโดยไม่ต้องไปหาหมอไม่ต้องไปเสียเงิน นะคะในเบื้องต้น นะคะ3ตัวนั้นก็คือ ความแข็งแรง ความยืดหยุ่นและก็ความทนทาน แพทลองให้ทุกๆคนลองช่วยคิดแล้วก็ประเมินนิดนึงนะคะว่า ถ้าเราเป็น นักกีฬายิมนาสติก ใน3แกนหลักนี้เหมือนเรากำลังสร้างบ้านนะบ้านหน้าจั่วมี3ส่วนมีมุม ด้านบน แล้วก็มีฐานคือฐานด้านล่าง2มุม นะคะขึ้นไปเป็นสามเหลี่ยมจั่วบ้านข้างบนเนี่ย ถ้าเป็นนักยิมนาสติกเนี่ย เขาจะเอาอะไรเป็น จุดหลักของหน้าจั่ว ของมุมด้านบนของบ้าน ระหว่างแข็งแรงยืดหยุ่นแล้วก็ทนทาน ตอบอย่างนี้มาก็ได้นะคะพิมพ์เข้ามานะแข็งแรงถ้าตอบแข็งแรง1นะคะยืดหยุ่น2ทนทาน3มี2นะคะ มียืดหยุ่นอ๋อ2โอเคมีคำตอบเป็นอย่างอื่นไหมคะ โอเค ส่วนใหญ่ตอบ2นะคะโอเคใช่เลยนะคะ ในนักยิมนาสติกในสามเหลี่ยมเนี่ยตัวย่อมุมเนี่ยตัวหลักของเขาที่เขาจะต้องเน้นให้มีก็คือยืดหยุ่นแต่2ฐานหลักล่าง หายไปไม่ได้นะคะ ความแข็งแรงและทนทานหายไปไม่ได้โอ้พี่หมวยตอบมาทั้ง3ตัวถูกต้องเลยค่ะอันนี้ก็คือเป็นหัวใจหลักในการดูแลตัวเองนะคะก่อนที่จะเกิดภาวะไม่สบายตัวมีภาวะเจ็บปวดหรือเจ็บป่วยขึ้นมานะคะ ตอนนี้ถ้าเราเป็นนักว่ายน้ำอะแล้วถ้าเป็นว่ายน้ำล่ะคะไหนลองช่วยกันตอบนิดนึงค่ะว่า หน้าจั่วข้างบนน่าจะเป็นอะไร เป็นนักว่ายน้ำที่ต้องไปแข่งนะคะ น่าจะเป็นอะไรเอาเป็นว่ายน้ำระยะสั้นละกันว่ายน้ำระยะสั้นเพราะว่าระยะสั้นกับระยะยาวก็ไม่เหมือนกัน เอาระยะสั้นก่อนเนี่ย คิดว่าอะไรน่าจะเป็นตัวบนคะ อ๋อตอบหนึ่งหนึ่งโอ้โห โอ้โหทุกๆคนเก่งมากๆเลยแปลว่าเป็นคนที่เข้าใจนะเข้าใจในเรื่องสุขภาพดีทีเดียวเลย โอเคถูกต้องเลยค่ะแข็งแรงนะคะแข็งแรงเราจะไปอยู่ด้านบนส่วนฐาน2อันก็หายไปไม่ได้นะคะยังต้องมีความยืดหยุ่นและความทนทานด้วยนั่นเองนะคะ งั้นเรามาดูนิดนึงว่า คนที่เกิดปัญหาเรื่องสุขภาพ มักจะเกิดจากความไม่สมดุลระหว่างซ้ายขวา หน้าหลัง นะคะ ถ้าเมื่อไหร่ที่สามหัวใจหลัก แข็งแรง ยืดหยุ่นทนทาน มันเกิดไม่สมดุลระหว่างซ้ายขวา หน้าหลังไม่ว่าจะมาจากสาเหตุใดแล้วแต่นะคะอย่างเช่น เมื่อสัปดาห์ที่แล้วมีพี่คนหนึ่งนะคะมีพี่ท่านหนึ่งชื่อพี่สุภาพร บอกว่า พอทำเทสนะคะซึ่งเดี๋ยวแอดจะมีภาพให้ดูนะคะคือการยืนขาเดียวแล้ววัดว่าสามารถยืนได้นานเท่าไหร่ เขาได้ค่า ข้างซ้ายเนี่ยได้ไม่ถึง5วิหรือ10วิก็ล้มเลย ส่วนข้างขวาเนี่ยได้เกือบ50กว่าวินาทีจนเกือบจะถึง1นาทีนี่แหละค่ะ ค่าที่ได้เนี่ยปรากฏว่าข้างซ้ายไม่ได้เลยแต่ข้างขวาได้แอดเลยประเมินว่าเขาเป็นคนที่จะเซง่ายล้มง่ายจะเกิดอุบัติเหตุได้ง่ายเขาก็บอกค่ะว่า ใช่เลยเนี่ยสะดุดบ่อยล้มบ่อย เพราะอะไรคะเพราะไอ้ความห่างของซ้ายกับขวาความแข็งแรงความยืดหยุ่นความทนทานเนี่ย มันห่างกันมากค่ะ ถ้ามันแตกต่างกันไม่มากเนี่ย ก็จะเป็นตัวประเมินได้ว่าเราสามารถใช้ชีวิตได้อย่างไม่ต้องกังวลเรื่องล้มเรื่องสะดุดเท่าไหร่ นะคะ